สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาว นอร์เวย์อีกแล้วจ้าเด้อ ว่าจะไม่ถ่ายหรอกจ้า แต่เห็นวิวมันสวย เห็นอากาศมันดีก็เลยจะมาถ่ายให้ดูกันนี่จ้ะ บรรยากาศสวยๆ เลยพี่น้อง นี่จ้ะ สวยมากเลยจ้ะ ดูกันเนาะ นี่จ้ะ คือบรรยากาศวันนี้จ้ะ มันเห็นมันสวยเลยย่าก็เอามาถ่ายให้ดูกัน สวยคักเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้โห ดูก้อนเมฆก็ตรงนี้จ้ะ มืดตึ๊บมาละ เริ่มมาแล้ว ทางฝั่งโรงพยาบาลนี่ ที่ก้อนเมฆนี่ก็ก้อนเมฆหิมะด้วยจ้ะ ไม่ใช่ก้อนเมฆฝนบ้านเอง <laughs> คักนะจ้ะเนาะ เริ่มเทิมเลย นี่ก็จิประมาณนี้เนาะ ดูหลังเขานั่นก็เต็ม มีแต่หิมะจ้ะพี่น้อง ดูฝั่งทางนี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ฝั่งทางนี้จ้ะ ก็จิประมาณนี้แหละ นี่จ้ะ บรรยากาศในเมืองทรุมเซอ นอร์เวย์ บ้านย่าดาวเองจ้ะ ว่าจะไม่ถ่ายก็อยากให้พี่น้องได้ดูจ้ะ ให้ดูรอบๆ กันเนาะจ้ะเนาะ แสงตะวันสวยมากๆ เลย ว่าจะไม่ถ่ายก็คิดถึง เจ้าของก็อยากเห็น พี่น้องก็จะอยากเห็นกันแล้วว่านะ ก็เลยมาให้ดู ช่วงนี้ย่าก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่จ้ะ ลงเรื่องทวนแล้ว แต่ว่าก็ไม่ทำยาวแล้วก็ไม่ทำมาก เพราะมันไม่มีคลิป ไม่มีเห็ดเก็บ ก็เลยทำเพลาๆ แค่นี้ไปก่อนจ้ะ ไม่มีเห็ดเก็บเนาะจ้ะ ก็จะลงมันหลายก็เกรงใจพี่น้องรบกวน แต่ว่าคันไม่ลงเธอก็อยากให้ดู บางคนก็อยากให้อัปเดตให้ดูจ้ะ ก็เลยมาลงให้ดูกันนี่แหละ หิมะเต็มเลย เพราะช่วงนี้ย่าดาวก็ทั้งน้ำตาลขึ้น ทั้งความดันสูง แล้วก็แม่มาตาไม่เห็นหนอีกจ้ะ ตาฟาง ดูแต่ในจอหลายก็เลยเจ็บตา ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ลงอยู่ดอก แต่ก็ลงไม่นาน ลงแต่ว่าเขียนไอ้บรรยายเรื่องก็เขียนไม่ได้ เสียงเครื่องบินเห็นไหมน้อย เครื่องบินวนมา นี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางเหนือจ้ะ ตอนนี้พายุมันเข้านอร์เวย์จ้ะพี่น้อง ทางไหนก็มีแต่หิมะ แต่ว่าทางเหนือจริงๆ เนี่ยย่าดาวอยู่นี่ปีนี้หิมะไม่มากเด้อนี่ เครื่องบินผ่านหน้าไปแล้ว <laughs> มันทางเหนือจริงๆ ไม่ค่อยมากปีนี้ ปีนี้ยอมรับเลยว่าทางย่าดาวอยู่หิมะน้อย ที่มีมาเห็นนี่คือว่ามันช่วงละลาแล้วจ้ะ ตอนนี้ที่เห็นหิมะมีตอนนี้ก็คือว่ามันช่วงมันละลาแล้วพี่น้อง แต่มันมาตกช่วงละลานี่เอง แต่ตอนแรกๆ มันก็ไม่มาก มากไม่มากก็จ้ะ คุณปู่ไปตักหิมะไว้ให้ทางเดินให้หลานให้นั่น ย่าดาวกันไว้ลงไปตักที่คนที่ปีนไปหม่องย่าดาวเล่นไอ้สกีเมื่อกี้สไลเดอร์วันนั้น เต็มหิมะ รถเมล์ก็มาจอดแหละ กันจ้ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตต่างแดนแกเอ้ย ก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละ ย่าดาวซูมให้ดูจ้ะพี่น้อง ฝั่งไอ้โรงพยาบาลจ้ะ เห็นไหม ไอ้ก้อนเมฆดำปิดปีนั่น ก้อนเมฆหิมะจ้ะ ที่ขาวๆ นั่นก็ฝั่งส้มเอ้ย ฝั่งป่าเห็ดย่าดาว ฝั่งที่เห็นไอ้หมู่บ้านนี่กัน เกาะเดียวกันที่ย่าดาวอยู่จ้ะ เป็นเกาะไอ้ทรุมเซอ มันเป็นเกาะน้อยๆ เกาะทรุมเซอนี่พี่น้อง เกาะน้อยๆ ยิ่งกว่าเกาะสมุยอีกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขับรถแป๊บเดียว วนแป๊บเดียวไม่ถึงเท่าไหร่ บอกไม่ถูกเนาะ กะย่าดาวก็ไม่ค่อยได้กะ นี่จ้ะ วนแป๊บเดียวก็ถึง ฝั่งที่อยู่นี่เขาก็เรียกฝั่งหำนะ แต่ว่าอีกที่ว่าทางนี้อีกเกาะนี่ เกาะนี้เขาก็เรียกอีกเกาะนึงเด้อจ้ะ ข้ามทะเลไปทางนี้ก็มีถ้ำลงไปนี่ ไปนี่ ที่ย่าดาวเคยทำคลิปให้ดูแล้ว ถ้ำไปนี่จ้ะ ถ้ำใต้ร่องท้องทะเลลึกขึ้นไปโผล่ตรงนู้นนู่น แต่แถวระยะนี่ก็ย่าก็ชี้ไม่ค่อยถูก ระยะนี่แหละจ้ะ ระยะนี่แหละขึ้น ตอนลงขึ้นทางไหนวะนี่ นี่ลงจากทางนี้หลังบ้านเหลืองๆ นี่ทางโรงพยาบาลน่ะจ้ะ ทางใต้โรงพยาบาลนั่น ถ้ำลอดลงไปนั่น แล้วก็ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น ลงใต้ท้องทะเลลึกๆ ลงไปเรื่อยไปเรื่อย มาถึงกลางทะเลแล้วก็ค่อยโผล่ขึ้น โผล่ขึ้นไปนู่นจ้ะ ก็ขึ้นโผล่ตรงนั้นจ้ะ นี่แหละ บอกมาเล่ากันเนาะจ้ะเนาะ ใครอยากดูก็เอาให้ดูจ้ะ ถ้าคนไหนไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อจ้ะ ย่ารับไม่ค่อยได้นะคะดอก คนเฒ่าแฮ่งแต่เป็นเบาหวาน ทั้งเป็นความดัน อารมณ์หงุดหงิดง่ายจ้ะ คนป่วยเนาะ สารพัดโรค เดี๋ยววันไหนที่เอวย่าดาวทรงดีขึ้น ย่าดาวจะพาไปเล่นหิมะอีก แต่วันนี้ว่าอากาศดีๆ จะให้คุณปู่พาออกไปบ่อนเขาเล่นสกีกันนู่นป่านั่น แต่จะไปไหวไหมก็ดูสถานการณ์ย่าดาวด้า แล้วก็ดูไอ้สถานการณ์ไอ้อากาศด้าเนาะจ้ะ ถ้ามันดีก็ย่าก็จะพาไปจ้ะ บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ดูดัง หนาวคักหนาวแน่ ดูพื้นตามทางนี่ก็ รถมาเกตหิมะก็เกตไปได้กัน นี่ยังไม่ได้เกตจ้ะ นี่ตรงนี้ นี่ก็เกตไปไว้ตรงนี้ นี่แต่หมู่บ้านไหนเขานั่นเขาก็หิมะก็มาตักไว้ รถก็มาดันออก ดูแต่บนหลังคาบ้านพี่น้อง มีแต่หิมะ เต็มบ้านเลยจ้ะ เต็มไปนู่น ไปนู่น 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 บนหลังคานี่มีแต่หิมะทั้งนั้นพี่น้อง ขาวโพลน นี่คือว่ามันไม่ตกมาก ถ้าตกมากคักกว่านี้อีก มาจ้ะ นี่แล้ว ชีวิตต่างแดน ติดโควิดไปไหนก็ไม่ได้ จะกลับไปบ้านไปหาพ่อแม่พี่น้องหนึ่งก็ไม่ได้ ชีวิตต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ คนไทยในนอร์เวย์เนาะจ้ะ <laughs> มนุษย์หิมะ ดูอุณหภูมิกันวันนี้จ้ะพี่น้อง ใครเห็นแลถึง เนี่ยติดลบอีกคือเก่าจ้ะ แต่มันกะขีดไม่ถูก ย่ามองไม่ค่อยชัด <laughs> ใครกะขีดถูกไหม นี่จะประมาณนี้จ้ะ อุณหภูมิของวันนี้ อากาศวันนี้ก็ดีพี่น้อง หิมะยังไม่ตก เมื่อเช้านี่ตกอยู่แต่ไม่ได้ถ่าย แต่ตอนนี้อากาศดี ย่าก็ออกมาถ่าย เพราะว่าถึงจะอากาศดีแต่ก็หนาวหนาวติดลบคือเก่าพี่น้อง ก็มาอัปเดตให้ดูกันเนาะจ้ะเนาะ ย่าดาวก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกัน มีแต่เข้ามาทักทายกันเฉยๆจ้ะ มาอัปเดตดูชีวิตบ้านๆของย่าดาวในต่างแดนจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่ให้กำลังแรงใจย่าดาวตลอดมา FC เก่า FC ใหม่ พี่น้องเข้าใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ วอนไม่ใช่ช่วงหน้าหาเห็ดก็เข้าใจอยู่จ้ะ แต่ว่าบางคนก็อยากรู้ว่าอยู่นอร์เวย์อยู่ไงกินไง แล้วก็อากาศเขาเป็นไง ย่าก็เลยเอามาฝากนี่แหละจ้ะ เนี่ย บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้ แต่มันก็หนาวหนาว แต่ก็อากาศดี แต่มันก็ว่าอยู่ได้ไหมก็เนี่ย ย่าออกมาข้างนอกก็เสื้อผ้าหนาๆหลายๆชั้นนี่จ้ะ นี่ออกไปนี่กับเข้าบ้านนี่ก็จามเชกๆ ที่ใส่หมวก เธอก็อยากให้พี่น้องเห็นหัวขาว ว่าย่าดาวก็ปล่อยผมเป็นคือกันนะ <laughs> นี่แหละจ้ะ ชีวิต ใส่เสื้อผ้ากันหนานี่ ถุงมือไม่ใส่นี่ก็ชาหมดแล้วจ้ะ ชาหมดแหละ แหวนเหวินตรงนี้ก็โควิดอะไรก็ไม่ใส่ได้แล้วจ้ะ แล้วอากาศมันเย็นก็ถอดไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราไปไหนฉุกเฉินเราลืมถอดแหวน เพราะว่าถ้าโควิดเขาไม่ค่อยให้ใส่แหวนใส่ทองหยองดอกจ้ะ เขาว่ามันเชื้อมันติดเชื้อได้ง่าย เพราะว่ามันใส่นิ้วมือเนาะ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีกครั้งจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ดูแลสุขภาพ หมดโควิดก็อีสบายขึ้นดอกจ้า ทนเอาอีกนิด อีกไม่นานเกินรอ เป็นเพราะพิษโคนี่เนาะจ้าเนาะ ทำให้ย่าดาวก็ไม่ได้กลับเมืองไทยกัน พี่น้องก็มาเที่ยวไม่ได้ ดูแสงเหนือไม่ได้ ถ้าย่าดาวเห็นย่าดาวก็จะถ่ายมา ฝากดอกจ้ะ เอามาดูกัน มาแวะเข้ามาดู กดสั่นกระดิ่งไว้ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้จ้ะ ย่าดาวก็ได้อัปเดตให้เรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ จ้า สวัสดีจ้า พูดมาก <laughs> ดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง